มาแล้วครับขบวน 726นะครับมาในเวลา 1 ทุ่ม 36 นาทีนะครับต้นทาง กาญจนบุรีปลายทางท่าม่วงครับ ไม่แน่ก็ปลายทางน้ำตกปลายทางท่าม่วงครับ ไม่แน่ใจขบวนเมื่อกี้ที่ไปเป็นขบวน ดีเปล่านะครับ 4202 ครับ มาทางฝั่งสถานีนะครับมาแล้ว มาครับ มาครับช้านิดหนึ่งครับแต่วิ่งมาครับ มาแล้วมาแล้ว ภาพเบอร์หนึ่งครับอันสตอมครับ อันต้อม มองไม่เห็นหมายเลขครับมืดเกินโอ้โห อันส้มนับ 4303อุ้ยเฉียวขาตั้งนิดเดียวหมวกกันน็อก เฉียดจะล้มเลยแหละครับ วันนี้ครับ725 6:30รอบเช้าครับไปแล้ว